สวัสดีครับ รีวิว Honda Click นะครับ รถปีน่าจะปี ห้าสอง นะครับ คันนี้ดูภายนอกก่อนนะครับ ชุดสีไม่แตกนะครับ ไม่แตกไม่มีรอยล้มนะครับ แต่จะมีเก่ามีซีดบ้างนะครับ ตัวนี้มันสีจริงๆมันจะซีดแล้วนะครับ โดนแว็กโดนอะไรมันก็จะเงาขึ้นมานะครับ สีจริงอาจจะ drop จากคลิปวิดีโอนะครับ เพราะว่าคลิปวิดีโอนี้ด้วยด้วยแสงแล้วก็ด้วยแว็กนะครับทำให้สีมันค่อนข้างสดนะครับ สีจริงก็จะ drop อยู่จากนี้ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่าเดี๋ยวตัวนี้ยังเป็นสตาร์ทกำคลัตช์อยู่นะครับ เดี๋ยวกำคลัตช์ก่อน เครื่องนิ่มๆนะครับอันนี้ ของเหลวเปลี่ยนให้แล้วนะครับ เอกสารครบโอนนะครับ ภาษีขาดเกินนะครับคันนี้ เน้นการใช้งานนะครับ หรือว่าจะเอาไปจดทะเบียนใหม่นะครับ ก็ไม่แพงนะครับ น่าจะประมาณพันสองพันสามนะครับ จดทะเบียนทำเองนะครับ ระบบไฟติดครบนะครับ อ่ามีมีเก็บงานนิดหน่อยนะครับ วันนี้ขายไม่แพงนะครับ ก็มีเบรกหน้านะครับ รถคันนี้มันจอดนะครับ เบรกหน้ามันมันน่าจะไปได้น้ำมันแล้วว่าเปลี่ยนซีลปั๊มนะครับ ขายไม่แพงครับ ดูรถที่บางบัวทองนนทบุรี ฝากติดตามเฟซน้องก้าวน้องเกียวด้วยครับ สวัสดีครับ